สวัสดีครับผมทำนะครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ บอทตอบเพจนะครับผมคอร์สที่กำลังเปิดสอนให้ตอนนี้นะครับผม ลูกเล่นของมันครับเมื่อลูกค้านะครับ ทักเข้ามาในเพจเรานะครับอย่างนี้ครับสนใจ บอทจะทำหน้าที่นะครับส่งข้อมูลมานะครับว่า Tham ExpertOnline นะครับสวัสดีครับต้องการเรียนรู้กดคำว่าเรียนรู้สมมติเราเรียนรู้อยู่นะครับก็กดไปครับกดคำว่าเรียนนะครับ ต้องการเรียนรู้ กดคำว่าเรียนนะครับต้องการเรียนคอร์สบอทตอบเพจกดคำว่าคอร์สบอทตอบเพจนะครับโอเคไหมครับมันก็จะบอกมาครับว่าต้องการเรียน เรื่องของการลงโฆษณา ตอนที่1กด1แล้วก็กดไปนะครับผม นี่มันยังส่งมาเรื่อยๆก่อนครับ โอเค นี่ครับที่บอทจะส่งมานะครับก็คือ ต้องการเรียนลงโฆษณาตอนที่1กดคำว่า1นะครับก็กดไปนะครับกดที่2ก็กดไปนะครับหรือเรียน A/B testing ก็กด A/B testing ไปนะครับผม โอเคสมมติว่าดูมาปุ๊บปุ๊บโอ้โหมีนี่ปุ๊บอ้าวเฮ้ยน่าสนใจอยากลองเรียนลงกดลงทะเบียนนะครับเขาบอกว่าหากต้องการลงคอร์สเรียนบอทตอบเพจกดลงทะเบียนก็กดลงปุ๊บ นะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับว่า หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์อยากจะยิงโฆษณา ad แล้วนะครับบางทีตอบไม่ทันนะครับลูกค้าคือทำโฆษณา ad ไปแล้วได้ผลดีลูกค้าทักมาเยอะมากแต่ตอบไม่ทันนะครับต้องไปจ้างแอดมินนะครับผมเสียเงินในการจ้างแอดมินอีกนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าจะดีกว่าไหมถ้าเรามีคนที่ช่วยตอบแทนให้เรานะครับให้ข้อมูลทุกอย่างไปนะครับผม เนี่ยครับก็อ่าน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 ไปว่าเฮ้ยน่าสนใจกดลงทะเบียนนะครับ ก็กดลงทะเบียนไปปุ๊บนะครับเขาก็บอกมาว่าถ้าลงคอร์สกดลงทะเบียนไปก็จะมีบอทตอบมาว่าลงทะเบียนชำระเงินยังไงนะครับหรือถ้าเราอยากจะดูคลิปก่อนครับว่าคลิปมันเป็นยังไงก็กดลงดูคลิปนะครับ นะครับผมเขาบอกว่าถ้าดูคลิปแล้วให้แชร์ไปนะครับก็แชร์โพสต์นี้ไปก็แชร์ไปนะครับ ก็จะทำให้ ได้ลดส่วนลดนะครับผม 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราไม่แชร์ก็จ่ายเต็มนะครับคอร์สละ 1,500 บาทนะครับผมหรือจะ ดูอย่างอื่นก่อนนะครับก็ ดูว่าบอทตอบเพจเป็นยังไงนะครับ อะไรอย่างนี้ครับ ก็ดูได้นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิต
อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค นะครับ หรือจะ ติดตามนะครับเพจอะไรก็ติดตามได้ทั้งช่องทางนี้เลยนะครับผมโอเคครับ ถ้าสนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้นะครับ ปกติ 1,500 นะครับผมคอร์สละ 1,500 ถ้าดูคลิปแล้วแชร์นะครับผม ลดเหลือ 1,000 ลดเหลือ 500 บาทนะครับ พูดผิดนะครับลดเหลือ 500 บาทนะครับผมลดไป 1,000 บาทนะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วแชร์นะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอนะครับมาที่ inbox ของเพจ Tham ExpertOnline นะครับคุณจะได้รับส่วนลด 1,000 บาทนะครับผม โอเคครับสำหรับนี้ก็มาสาธิตเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ